เมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังล่องเรือไปตามแม่น้ำเพื่อหาปลา อยู่ๆพวกเขาได้พบกับงูอนาคอนดาขนาดใหญ่กำลังจะเลื้อยลงมาในแม่น้ำทำให้พวกเขาถึงกับตะลึงกับขนาดที่ใหญ่โตของมัน ถึงกับต้องวกเรือกลับไปดู ก่อนที่เจ้าอนาคอนดามันจะได้เลื้อยหายลงไปใต้น้ำส่วนชายกลุ่มนี้พวกเขากำลังทำงานถางป่าที่มันขึ้นรกในบริเวณสวนของพวกเขา ขณะที่พวกเขากำลังทำไปเรื่อยๆ อยู่ๆหนึ่งในพวกเขาก็ต้องหยุดชะงักในทันที เพราะเขาดันเห็นอะไรบางอย่างที่ดูแปลกตา แต่เมื่อเขาลองเพ่งมองดูดีๆ มันดันคืองูเหลือมขนาดใหญ่กำลังนอนทอดลำตัวยาวอยู่ในพุ่มไม้ ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมัน ก่อนที่มันจะได้เลื้อยหนีออกไปเอง ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อลูกวัวของชาวบ้านได้หายไป เขาจึงได้ออกตามหา และเขาเองถึงกับต้องตกตะลึง เมื่อเขาพบเข้ากับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่ในท้องของมันน่าจะมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น เขาจึงได้เรียกให้เพื่อนบ้านมาช่วยกันจับเจ้างูตัวนี้ เมื่อพวกเขาจัดการมันได้สำเร็จ และได้ทำการเปิดท้องของมันออกดู ก็พบว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นก็คือลูกวัวของชาวบ้านที่ได้หายไปนั่นเอง